อันดับแรกก็ต้องช็อกแหละก็ต้องเข้าใจอ้าว มันยังไม่จบฤดูกาลเลยมันไม่ใช่แค่ครั้งแรกเนาะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแม้ตั้งแต่ในช่วงที่เฮียเองหนึ่งช่วงช่วงที่น้องแป้งกับน้องเอ็มแล้วก็ช่วงของพี่กรณ์เนาะแล้วก็มาช่วงของอาจารย์เอผมคิดว่า ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคงมีอะไรที่แม่เขาต้องรู้อยู่แล้วล่ะครับเราคงไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงว่าทำไมและเพราะอะไรและทำไมถึงไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราคงไปทำอย่างนั้นไม่ได้ผม ยังมั่นใจกับคำว่าเสียงอีสานถ้าคนในองค์กร รักแล้วก็อยากจะทำให้กลับมาไม่ยากเลยครับ keyword มันไม่ได้ยากเลยคือวิเคราะห์ให้ขาดนะครับไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องไปเทียบเลยว่าวงนั้นเขาใช้เงินเยอะวงนี้เขานู่นเขานี่คุณน่ะมีมากกว่าทุกวงอีกถ้าบอกว่าเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์ของเสียงอีสานเป็นของพ่อหลอดที่ บอกไว้ว่าหมอลำของเสียงอีสานเนี่ยจะต้องจบอยู่ที่แม่นกแล้วก็พ่อหลอดเท่านั้น ถูกต้องถ้าเกิดความรู้สึกของพ่อเป็นอย่างนั้นจากที่สัมผัสพ่อพ่อก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
หมอลำอาจารย์เอยุติบทบาทกับแม่นกน้อย
กับเสียงอีสานเนาะโอเค่ครับก็ดูได้ยินข่าวมาเมื่อตอนเย็นเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเสร็จงานก็ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงถูกไหมฮะก็
ใช ค่ะ
รู้สึกก็อันดับแรกก็ต้องช็อกแหละก็ต้องเข้าใจอ้าว มันยังไม่จบฤดูกาลเลยนะแล้วก็ สิ่งหนึ่ง ก็ต้องคิดในมุมของแม่เนาะ คิดว่า ในมุมของแม่ผมว่ามันคงผ่านไปได้ด้วยดีแหละเพราะว่าแม่ก็ผ่านมาหลายๆเหตุการณ์แล้วส่วนในมุมของอาจารย์เอผมก็ คิดว่าเขาคงตัดสินใจมาดีแล้วแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็คงเป็นกำลังใจให้มากกว่าทั้งคู่เลยนะครับ
ตอนที่เราได้ยินข่าวอะไรเงี้ยเราได้มีการโทรหาแม่นกไหม
ครับ วันนี้ยังเลยครับเพราะว่าพอดีตัวเองก็ในเรื่องของ คุณวุฒิวิชาชีพให้กับหมอลำแล้วก็ไปต่อเรื่องของ เรื่องการศึกษาของหมอลำอีกมันเลยยังไม่มีเวลาครับแต่ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ครั้งแรกเนาะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแม้ตั้งแต่ในช่วงที่เฮียเองหนึ่งช่วงช่วงที่น้องแป้งกับน้องเอ็มแล้วก็ช่วงของพี่กรณ์เนาะแล้วก็มาช่วงของอาจารย์เองผมคิดว่า ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคงมีอะไรที่แม่เขาต้องรู้อยู่แล้วล่ะครับหมายถึงว่าจะต้องทำอย่างไรกับมันนะฮะแม่คงรู้อยู่แล้ว
อืม
ก็รอให้กำลังใจมากกว่า
หลายๆคน แฟนๆหมอลำก็บอกว่าอุ้ยทำไมเกิดเรื่องแบบนี้บ่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เกิดการ
อืม
เป็น3 ยุคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยน ผู้บริหารบ่อยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในมุมเฮียมองว่าแบบมันคืออะไร
ผมว่า ถ้าในมุมเฮียเนาะอย่างยุคเฮียเนี่ยเฮียอาจจะเป็นคนแรกเลยเนาะก็อยู่ในการปรับจูนแล้วก็ด้วยเจนด้วยมุมมองความคิดของการบริหารแต่รุ่นต่อๆมาผมว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแหละ แม้แต่ตัวแม่นกเองก็มีเหตุผลของตัวของแม่เองแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ เหตุผลของตัวเองในการที่จะตัดสินในสิ่งนี้ เราคงไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงว่าทำไมและเพราะอะไรและทำไมถึงไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราคงไปทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็มีแค่ให้กำลังใจยังเหมือนเดิมผมยังเป็นคนเดิมคือ ถ้ายังคิดว่าสิ่งที่ผมพอจะเป็นประโยชน์ได้ หรือ ให้ผมทำอะไรในส่วนที่จะให้มันเกิดประโยชน์กับวงการหมอลำหรือแม้แต่ตัวเสียงอีสานเองได้ ผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเฮียมีโอกาสที่จะหวนกลับไปทำเสียงอีสานไหมคะแบบถ้าเอ้ยแฟนๆเรียกร้องอยากจะไป
ครับ โอ้
ยื่นมือเข้าไปช่วยแม่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โหยผมจะมี <laughs> หมายถึงว่ามันคงเป็นความรู้สึก อิ่มใจนะที่ สิ่งที่เราเคยทำไว้ แล้วก็คนอื่นๆเรียกร้องเรา อันนี้เราต้องขอบคุณเลยแล้วก็รู้สึกอิ่มใจจริง ๆ แต่ว่าณตอนนั้นดูเป็นณเวลานั้นมากกว่าดีกว่า เราตอนนี้ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้จริง ๆ ว่าอีกเดือนนึงอีก2 เดือนมันจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้หน้าที่ผมตอนนี้ผมเองอ่ะรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองอ่ะเหมาะกับอะไร หรือเราอยากทำอะไรที่เป็น passion จริง ๆ ที่เป็นความหลงใหลของเราจริง ๆ คือเรารู้สึกว่าเราอยากขับเคลื่อนหรือเป็นตัวแทนของหมอลำทั้งหมดมากกว่า ที่จะเป็นปากและเสียงในการที่จะไปทำอย่างไรก็ได้ ประสาน10ทิศให้เกิดกระบวนการใด ๆ ทุกอย่าง เพื่อให้หมอลำของเราเนี่ยมันเป็นสะพานเชื่อมเพื่อให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ทุกภาคเนี่ยเป็นเม็ดเงินไหลเข้าอีสาน อันนี้คือ passion ที่เรารู้สึกมีความสุขกับมันตรงนี้เหลือเกิน แม้แต่การจะทำให้วงการหมอลำหรือทุกคนในหมอลำเนี่ยมี คุณวุฒิวิชาชีพเป็นการันตี หรือแม้แต่น้องๆที่ไม่ได้เรียนจบม.6 เนี่ยมีวุฒิในการเรียน อันนี้เรารู้สึกเรามีความสุขจังเลยอ่ะก็เลยตรงนี้ยังอยากทำตรงนี้มากกว่า
เหมือนตอนนี้เฮียก็ก้าวข้ามแบบการจะมาบริหารวงหมอลำเป็นการที่จะทำเพื่อองค์กรหมอลำมากกว่าใช่ไหมคะ
ครับ รู้สึกอย่างนั้นนะครับผมไม่รู้สึกคือ passion ผมตอนนี้เวลาผมทำอะไรที่มันเป็นที่คนทั้งองค์กรได้ประโยชน์และ ตรงนี้ผมรู้สึกผมมีความสุขอะผมรู้สึกว่ามันทำเท่านี้แต่ว่าภาพใหญ่มันทำให้ทุกคนได้หมดอะผมอยากทำตรงนี้มากกว่า
เพราะว่าหลังจากที่เกิดดราม่าเหมือนคนก็ย้อนกลับไปเห็นแบบ
ครับ ครับ
เฮียเดินจูงมือกับ
อ๋อ
แม่นกตอนที่งานอีเวนต์หลายคนก็แบบจะมีโอกาสเห็นแบบ
ไปงาน ครับ
เฮียกลับมาไหมอยากเห็น
moment นั้นอีกไหม อย่างนี้
อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าคิดถึงการบริหารวงของเฮียอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าภาพชัดมากเลย สมมติแม่นกเป็นพ่อดาบเนาะแล้วผมเป็นน้องอาร์ม ก็เนี่ยมันคือภาพที่ชัดมากคือแต่น้องอาร์มก็ไม่ได้บริหารประถม เหมือนเช่นเดียวกันผมก็เป็นยังเป็นในฐานะของลูกของแม่นกอยู่เหมือนเดิมถ้าแม่อยากให้ผมอย่างที่บอกถ้าความคิดหรือสิ่งที่ผมมีเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อองค์กรของเสียงอีสานไม่ว่าจะเป็นมุมไหน ผมก็ยินดีอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาเลยที่จะ
แต่เฮียก็พูดเสมอว่าถ้าไม่มีแม่นกก็ไม่มีเฮีย
ครับ ครับ ถูก เนาะ เนี่ยแล้วแต่มันก็ทุกๆครั้งเอาอีกแล้ว <laughs> ทุกๆครั้งที่พอมันจะเรียกนะภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่เนาะมันก็ต้องล้างเอาภาคหนึ่งกลับมาพูดหรือภาคสองกลับมาพูด
ต้องมีชื่อ
มันต้องมีชื่อเข้าไปอีกว่า อย่างเนี้ยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะอันนี้เป็นห่วงจริงคือสุดท้ายแล้วอะ บางครั้ง บาดแผลที่มันฝากกันไว้ในหลายซีซั่นน่ะ บางคนมันทนพิษได้ไม่เท่ากันนะ เลยอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือแม้แต่ คนในองค์กรเนี่ยถ้ามันจะมีอีก คนต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าให้มันเป็นบาดแผล มันจะได้ไม่เรียกอะไรล่ะมัน อนาคตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ ไม่บอบช้ำกันน่ะ
แล้วก็จะได้ไม่เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ใช่ ผมว่าตรงนี้มากกว่าที่อยากจะให้ทุกคนที่อยู่หรือทุกคนที่อยากรู้หรือที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้ของภาค1ภาค2ภาค3ภาค4เนี้ย ได้ฉุกคิดกันดีกว่าว่าเราจะ อยู่กันอย่างไรให้มันเกิดความสุขและเกิดประโยชน์กับคนหมู่มากซะมากกว่าอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากไว้มากกว่า
จริงๆเฮียเองในฐานะเราเคยบริหารเสียงอีสานมาก่อนเนาะเฮียมองว่าหลังจากอาจารย์เอออกไปภาพของเสียงอีสานมันจะไปในแนว
ครับ
ไปในทิศทางไหนอ่ะ
ทิศทางไหน
โห เอาสติหรือเอาความคิดทั้งหมดหรือสิ่งที่ผมได้รู้คุ้นชินมากับเสียงอีสานเลยเนาะ
เออ
ผม ยังมั่นใจกับคำว่าเสียงอีสานถ้าคนในองค์กร รักแล้วก็อยากจะทำให้กลับมาไม่ยากเลยครับ keyword มันไม่ได้ยากเลยหรือว่าวิธีการมันไม่ได้ยากเลยเพียงแต่ทำด้วยใจรัก แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำในสิ่งที่มีอยู่แล้วนี่แหละทำมันต่อแต่อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับอะไรทั้งสิ้นให้ทำเท่าที่เรามีอยู่ในมือนี่แหละแล้วทำต่อยอดโดยแม่นกนี่แหละต้องเป็น เสาหลัก
อืมเฮียยังเชื่อว่าเสียงอีสานจะเป็นชื่อที่มีมนต์ขลัง
ต่อยอด โอ้แน่นอนครับ
เป็นตำนาน
อืม
ก็ไม่ต้องอะไรเลยฮะเนี่ยจะซีซั่นไหนก็ช่างเถอะ ขึ้นหน้าหนึ่งทุกอันนี่มันก็เป็นสิ่งที่บอกแล้วว่ามันคือมหาชนมันคือคนทั้งประเทศรู้จักเพราะนั้น เปลี่ยนมุมมองได้ไหม เอาสิ่งนี้มาเป็นตัวตั้งเอาสิ่งนี้เป็นสารตั้งต้นที่โคตรดีเลยเงินก็ซื้อไม่ได้อะถูกไหมฮะ48 ปีปีนี้จะเข้าปีที่50แล้วด้วยซ้ำเนี่ยเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งและวิเคราะห์ให้ขาดว่า จะทำอย่างไรสิ่งที่แม่มีเนี่ยเงินมันซื้อไม่ได้อยู่แล้ว แล้วทำต่อยอดผมคงไม่สามารถไปบอกได้หมดเนาะแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคิดวิเคราะห์ให้ขาดและทำด้วยไม่ใช่ต้องทุกคนบอกว่าหมอลำต้องใช้เงินอย่างเดียวไม่จำเป็นครับกับเสียงอีสานไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียว ใช้ศรัทธาที่ใช้ passion ใช้ศรัทธาที่ทุกคนมีกับเสียงอีสานเนี่ยแล้วแฟนคลับเนาะแล้วก็ตัวองค์กรเองเนี่ยคุณดูสิทุกวันนี้แดนเซอร์ยังอยู่แน่นเหนียวแน่นอยู่เลยศิลปินยังไม่มีใครลงเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือสิ่งที่บอกอะไรคุณก็ได้คำตอบแล้วอะแต่เรากำลังมองที่มันหลุดมาจากตรงนี้หรือเปล่าเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งก่อนแล้ว ตั้งใจทำให้ขาดทำให้ขาดคืออะไรคือวิเคราะห์ให้ขาดนะครับไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องไปเทียบเลยว่าวงนั้นเขาใช้เงินเยอะวงนี้เขานู่นเขานี่คุณน่ะมีมากกว่าทุกวงอีก
อืม
ถ้าในมุมผมนะมีมากกว่าทุกวงเลยไม่ว่าจะเป็นบารมีที่มีอยู่แล้วก็อย่างเนี้ยคำว่ามหาชนเสียงอีสานคือมหาชนครับ
อืม
พูดกับใครแม้แต่คนหลังเอาใช้คำว่าคนที่อยู่ไกลๆ ริมตะเข็บชายแดนก็รู้จักเสียงอีสาน คนในเมืองก็รู้จักเสียงอีสาน แค่นี้มันยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นจุดแข็งอีกหรอ เอาแค่ตรงนี้มาวิเคราะห์ ถ้าอันนี้พูดไม่รู้จะแรงไปไหมนะ ถ้าแรงไปในมุมของแฟนคลับ หรือตัวแม่ผมขอโทษด้วยจริงๆ ไม่ต้องไปพึ่งพาใครแล้วครับ ไม่ต้องไปอยากให้ใครมาช่วย ไม่ต้องเลยครับ องค์กรของเสียงอีสาน ครอบครัวของเสียงอีสาน โดยแม่นกน้อย แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในวงนั่นแหละครับ สามารถทำได้ 100% จริงๆ
เฮียคิดว่ามันเป็นอาถรรพ์พ่อหลอดไหมคะเพราะว่าเหมือนเสียงอีสานจะพุ่งแต่สุดท้ายก็อุปสรรคเจออุปสรรคตลอดเลยอย่างเงี้ย
นี่
เหมือนจะไปได้แต่สุดท้ายก็คือต้องมีอะไรสักอย่าง
ผมเป็นมนุษย์ที่ไม่ลบหลู่ และก็เป็นมนุษย์ที่ใช้วิทยาศาสตร์เข้ามานำทางชีวิตอยู่แล้ว ถามว่าถูกต้องมันคือความรู้สึก พ่อหลอดก็คือผู้ใหญ่คนหนึ่ง ผู้ใหญ่คนหนึ่งก็อ่อนให้กับเด็กได้เสมอ ถ้าเด็กคนนั้นประพฤติตนได้ดี ไม่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ หมายความว่าอะไร เช่น ถ้าบอกว่าเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์ของเสียงอีสาน เป็นของพ่อหลอดที่ บอกไว้ว่าหมอลำของเสียงอีสานเนี่ยจะต้องจบอยู่ที่แม่นกแล้วก็พ่อหลอดเท่านั้น ถูกต้อง ถ้าเกิดความรู้สึกของพ่อเป็นอย่างนั้น จากที่สัมผัสพ่อ พ่อก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ผมก็เชื่อว่า ในมุมหนึ่งพ่อก็จิตใจอ่อนโยน ดังนั้นจะทำอย่างไร คนในองค์กรนี่แหละครับ ทำมาด้วยความรักสิ ทำมันให้พ่อเห็นสิ ว่าคุณรักเสียงอีสานจริงๆ ถ้าคุณทำได้ ผมเชื่อเหลือเกิน พ่อหลอด ก็ใจอ่อน
อืม
ถ้าคุณจะบอกว่าการล้างอาถรรพ์คืออะไร นั่นแหละครับ คุณทำอย่างไรก็ได้ ให้วิญญาณของพ่อหรือจิตใจของพ่อรับรู้ให้ได้ว่าคุณรักเสียงอีสานของคุณจริงๆ
เฮีย
ไม่ว่าจะเป็นแม่นกหรือ ทุกคนที่อยู่ในองค์กร
เฮียเชื่อไหมว่าจริงๆพ่อหลอดแล้วอยากให้ เลือดเชื้อสายของเขาทำนั่นคือน้องแป้ง
ผมเชื่อ ผมเชื่อ ผมเชื่ออย่างนั้น มันไม่ต้องไปต้องพ่อหรอก เราเองก็เหมือนกัน ถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มหาชนบอกว่าเสียงอีสานคือหนึ่งของประเทศอ่ะ เราก็ต้องอยากส่งต่อให้ลูกหลานเราไหมอ่ะ ไม่ต้องไปถามพ่อหล่อหรอก ถามตัวเราเองอ่ะ เรายังอยากเลยจริงไหมฮะ เพราะนั้นณวันนี้ถ้าถามผมคำตอบคำเดิมเลย สายเลือดนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เสียงอีสานกลับคืนมา และนอกจากสายเลือดแล้ว ความรักและความศรัทธาจริงๆ แสดงมันออกมาครับ คนที่ดูสัมผัสได้
ถ้าอย่างวันนี้
ครับ
ทุกอย่างการบริหารมาอยู่ที่น้องแป้งกับ
กับน้องเอ็มครับ
เฮียมองว่า มันอนาคตจะเป็นยังไงแบบกับการที่เราได้สัมผัสกับสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอ็มเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงกับบุคลากรทุกคน คือจริงๆเอ็มกับเฮียเนี่ยไม่ได้ต่างกัน เพราะตอนที่ทำด้วยกันภาคแรกเนี่ยเอ็มก็อยู่กับเฮียตลอด เขาก็จะไปทั้งคอนวอย โดยเฉพาะคอนวอยกับทีมไฟทีมเสียงเนี่ยเขาจะคุกคีเป็นเรียกว่าทีมนี้สำคัญมาก แล้วน้องเอ็มได้ใจเขาอยู่แล้ว เพราะนั้น ในเมื่อ part เนี้ยได้ใจจากน้องเอ็มแล้ว part นักแสดงน้องแป้งก็ทำได้แล้ว มันก็ครอบคลุมแล้วครับ แฟนคลับเนี่ยพอเห็นการทำงานที่มันชัดเจน แล้วก็ด้วยใจที่มุ่งมั่นด้วยความรักเนี่ย โอ้ยเอาใจไปเถอะ จริงไหมฮะเราเห็นแล้วก็รักแล้วเราเนี่ยคนที่สัมภาษณ์ผมนี่เนี่ยก็แฟนคลับเสียงอีสานทั้งนั้นน่ะ ตามผมดิถูกไหมแค่เห็นเขามีความรักมีความมั่นใจเหมือนกับข้าวเหนียวที่มันปั้นกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าว่าแต่พ่อหลอดเลย แฟนคลับก็ใจอ่อนรักทุกคนนั่นแหละครับ เนี่ยเอาแค่ตรงนี้เป็นจุดตั้งเชื่อผมทำได้ทีนี้มีเรื่องของเม็ดเงินที่บอกว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่มีเม็ดเงินแล้วชุดฉากจะสวยได้อย่างไรไม่ยากหรอกครับ มันมีทางออกเสมอขอแค่คุณรักกันก่อนแล้วคุณตั้งใจกับมันก่อนโดยที่ไม่เกี่ยงงอนนะใช้พลังที่มีนี่แหละทีมงาน200ชีวิตอะจะทำชุดที่มีอยู่ในนั้นให้มันสวยขึ้นมาไม่ได้จริงๆหรอ
อืม
ถูกไหมฮะแล้ว
คิดว่าจะผ่านไปได้ไหมเฮีย
อุ้ย 100% ถ้ามีใจแน่วแน่ พลังใจเท่านั้นเลยฮะตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่รอบตัวของเสียงอีสานหนึ่งที่มีอยู่ในมือเนี่ยมันดีมากๆแล้วเหลือแค่พลังใจ
อืมอ่ะสุดท้ายเฮียมีอะไรอยากจะให้กำลังใจแม่นกไหมเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงในระยะเวลาไม่กี่เดือนแม่นกเจอมรสุมเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะมากทั้งเรื่องบ้านทั้งเรื่องสูญเสีย
ครับ ครับ
ไม่เย็น
อืม
แม่เย็น ทั้งเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือ พายุ
มันก็เข้ามาใกล้ๆกันหมดเลย
ใช่
โอ้โห ไม่รู้ว่าคำนี้จะกระทบใจแม่เกินไปหรือเปล่าเนาะแต่มันขอเป็นยาขมแล้วกันอยากจะบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่แม่เจอมาทั้งชีวิตเลยเนาะ ให้ตีภาพว่ามันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วอะ แล้วก็หยุดเถอะหมายถึงว่าหยุดที่จะเอามันมาทำให้เรารู้สึกหลังแล้วจะไปต่อไม่ได้แล้วปักหลักเอาให้ชัดเลยว่าแม่จะเอาอะไรกับชีวิต กับก้าวต่อไปหมายความว่าเช่นถ้าฉันมั่นใจว่าเสียงอีสานเนี่ยจะตายไปกับฉันเนี่ยแล้วจะทำให้มันดังไปกับฉันอีกเนี่ยก็ทำให้เต็มที่แต่ถ้าเกิดมองว่าเฮ้ยเราต้องส่งต่อให้ลูกหลานแล้วเนี่ยก็ให้ลูกหลานจับได้เต็มที่ทำได้เต็มที่
เราก็แค่มองอยู่ข้างหลัง
ถูกแล้ว support อย่างเต็มที่เนี่ยอยู่ที่แม่แล้วล่ะผมคงไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรได้มากกว่านี้แล้วแม่ต้องวันนี้สะเด็ดน้ำตัวเอง <laughs> ใช้คำนี้ถูกไหมอะคือ
แม่ต้องตั้งธง
ตั้งปักธงกับตัวเองเลยว่า จะเอาอย่างไรแล้วไม่ต้องไปนั่งเนาะไอสิ่งที่พูดเมื่อกี้เนี่ย มันผ่านไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วเราเรียกแม่เย็นกลับมาไม่ได้แล้วเราไปเอาภาพสวยหรูสวยงามเมื่อสมัย10ปี20ปีที่แบบอย่างนั้นไม่ได้แล้ว
บ้านตองห้าก็ไม่ได้
สิ่งที่มีจริงๆในตอนนี้นั่นแหละคือความจริงแล้วของวันนี้แล้วแล้วจะทำยังไงกับมันล่ะให้วันนี้ ก้าวต่อไปเนี่ยจะก้าวแบบไหนแค่นั้นเอง ซึ่งแม่ทำได้ผมเชื่อหญิงแกร่งอย่างแม่ยังไงก็ทำได้เพราะว่า คนที่รักแม่ยังมีอีกเยอะมาก ขอแค่แม่
ชัดเจน
ชัดเจนแล้วก็เอาให้จบ ครั้งนี้ ให้คิดซะว่าเป็น เป็น เดี๋ยวแม่จะกดลูกนะให้คิดว่าเนี่ยเป็นก้าวสุดท้ายแล้วที่ให้มันมั่นคงจริงๆสักทีหนึ่งว่าถ้าจะทำเองแม่ก็บอกเลยบอกกับลูกกับหลานเลยแม่ขอทำเองให้มันชัดแบบไหน
ถ้าจะยืน
ถ้า
ถ้าจะยืนด้วยตัวเอง
ฉัน ถูกเอายังไงทุกคนมาช่วยกันยังไงเอาให้เต็มที่ถ้าเกิดมองแล้วเฮ้ยหลานฉันหรือลูกหลานของฉันนี่แหละที่สำคัญก็เอาส่งไม้ต่อ
ถ้ามั่นใจในตัวน้องแป้งก็ส่งไม้ต่อเลย
ส่งไม้ต่อส่งไม้ต่อนะครับเพราะเสียงอีสานต้องสืบด้วยสายเลือดของเสียงอีสานเท่านั้นจริงๆเนี่ยคุณลองมาสี่สายเลือดแล้วว่ามันไม่
สายเลือดเท่านั้น
<laughs> คุณรู้แล้ว
มันไม่ใช่สายเลือดไงที่สี่ที่ผ่านมา
มันไม่ใช่แล้วเพราะนั้น ไม่ต้องแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องไปคาดหวังว่า จะต้องหาเม็ดเงินจากไหนหรอก ที่มีอยู่เนี่ยมันคือมูลมังมันคือมรดกที่พ่อหลอดทิ้งไว้ให้แบบมหาศาลแล้วครับ
เอาแค่ศรัทธาก็พอ อืม
50 ปีที่สะสมมาเนาะทำแค่ตรงนี้แหละ
เอาสุดท้ายให้เฮียเป็นกำลังใจให้แม่นกหน่อย
โอ้ยกำลังใจเนี่ยผมว่าถ้ารับเวลาเจอกันเรากอดกันเราสัมผัสได้แหละมันคือกำลังใจที่มันมาจากใจจริงๆมันไม่ได้มีเลยว่าเอ้ยต้องทำเพราะว่ามันหน้ากล้องเราชัดเจนอยู่แล้วเรามีกำลังใจให้กันเสมอไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งที่จะไม่มีให้ดังนั้นณวันนี้อีกหนึ่งครั้งแผ่นดินที่4อีกหนึ่งครั้งเนี่ย ก็ยังให้กำลังใจเสมอ และก็ยังบอกอีกเสมอว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับแม่หรือกับเสียงอีสานถ้า มันผมช่วยได้ผมก็ยังช่วยได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหา